ใต้ร่มพระบารมี 239 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ ตอน เรืองวัฒนะสู่สากล
ว้าว โอ้ย เสียงบูดรถไฟ เป็นสุข ดูสิ หัวรถจากไอ้น้ำ โอ้
คุณเวลา คุณพาพวกเรามาในรัชสมัยสมเด็จพระปิยมหาราชแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้า นี่คือรัชสมัยแห่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ช่วงเวลานั้นเรียกได้ว่าเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อ ระหว่างยุคเก่าและยุคใหม่ของสยามประเทศเลยนะ รัชสมัยแห่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ภัยจากการล่าอาณานิคมของประเทศมหาอำนาจตะวันตกปรากฏชัดเจน ทรงพระราชดำริปฏิรูปบ้านเมืองในทุกๆด้าน เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก และเกิดประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนโดยรวม ทรงพัฒนาในด้านคมนาคม โดยสร้างรถไฟสายแรก คือสายกรุงเทพนครราชสีมา จัดให้มีการไปรษณีย์และโทรเลข ระบบน้ำประปา และระบบสาธารณูปโภคต่างๆมากมาย นอกจากนั้น พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรกที่ได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนต่างประเทศอย่างเป็นทางการ ซึ่งนับเป็นการแผ่พระเกียรติยศ และเผยเกียรติภูมิของไทยไปสู่นานาประเทศ
และพระองค์ยังเสด็จเยี่ยมเยียนท้องถิ่นต่างๆของประเทศไทยด้วยใช่ไหมคะคุณเวลา
ที่เรียกกันว่าเสด็จประพาสต้นใช่ไหมครับ
พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จเยี่ยมเยือนท้องถิ่นต่างๆ เพื่อทอดพระเนตรและรับฟังสุขทุกข์ของพสกนิกรด้วยพระองค์เอง พระองค์จึงทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงเข้าใจพสกนิกรดียิ่ง ทรงมีพระราชกรณียกิจมากมายนานับประการ แต่ที่อยู่ในความทรงจำของอาณาประชาราษฎร์คืออะไร ร่มเย็นและเป็นสุข ตอบได้ไหม
การเลิกทาสค่ะ
ทรงเลิกทาสด้วยความละมุนละม่อม โดยใช้วิธีผ่อนปรนไปเป็นระยะ จนระบบไพร่และระบบทาสหมดสิ้นไปจากพื้นแผ่นดิน
เพราะเหตุนี้ชาวไทยทั่วทั้งแผ่นดิน จึงต่างเทิดพระองค์เป็นพระปิยมหาราช
ซึ่งมีความหมายว่า กษัตริย์อันเป็นที่รักสูงสุดของปวงชนชาวไทยทั้งชาติ
ทรงปฏิรูปการศึกษาไทยจากการเรียนกันเฉพาะแต่เจ้านายและผู้ชายกลับกลายเป็นการศึกษาอย่างมีระบบมีระเบียบแบบแผน ทรงให้ตั้งโรงเรียนหลวงขึ้นในพระบรมมหาราชวังเพื่อส่งเสริมการศึกษาแก่บรรดาเจ้านายและลูกหลานข้าราชบริพารและโปรดให้ตั้งโรงเรียนขึ้นที่วัดมหันพารามเพื่อขยายการศึกษาสู่ประชาชนเป็นครั้งแรก ทั้งโรงเรียนราษฎร์โรงเรียนหลวงรวมไปถึงโรงเรียนของสตรีก็เกิดขึ้นด้วยพระมหากรุณาธิคุณ พระราชกรณียกิจแห่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีมากมายเกินจะพรรณนา อีกหนึ่งประการสำคัญนั่นคือทรงรักษาอิสรภาพของชาติไว้ได้รอดปลอดภัย ในขณะที่หลายๆประเทศต้องตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตก พระมหากรุณาธิคุณแห่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราช จึงยังคงอยู่กลางดวงใจไทยทั้งแผ่นดินมาจวบจนทุกวันนี้